จัดไปครับรอบบ่าย นี่ เอาซะชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว อ่าเป็นยังไงล่ะนู่น ผมเอาซะแบบว่าแบบแบบฉ่ำไปเลยอ่ะนู่นแหละถึงคอนกรีตนู่นแหละ ในหมู่บ้าน เมื่อกี้ซัดไปประมาณ โอ้หลายรอบอยู่ครับ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่นั่นแหละ หมดไป หนึ่งพัน ลิตรครับถังที่สองรอบบ่ายครับ ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวครับ ไม่มีฝุ่นแล้วทีนี้ รถดำวิ่งสบายนะครับหายห่วง จัดไปตามคำขอครับนู่น นี่เห็นไหม นู่นครับ เอาซะชุ่มเลย อ้าวอย่างนายจำโทโรมาสมาบามันจะนะครับครับ นี่ เอ๊ะ ไอ้ทางเขารดน้ำก็ไม่ยอมวิ่งจานโอนี่ ไปวิ่งแอบข้างเฉยเลย ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะเหยียบว่าจะเปื้อนรถอ่ะ ไปวิ่งอยู่ตรงที่รถน้ำเลยเอาให้มันชุ่มฉ่ำไปเลย นี่เป็นไงล่ะ ไม่มีฝุ่นเลยทีนี้อ่าเห็นไหม เห็นไหม เป็นไดเป็นได เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้อีกหนึ่งผลงานเพลงตอนเช้ากับตอนบ่ายครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่บ่อกันดีกว่าไป มาดูอาจารย์ชายกันต่อเป็นยังไงบ้าง โอ้ ทำไมขุดไม่เข้าวะน่ะ ใครมานั่งอ้อมๆแม่มตรงนั้นวะ ใครวะน่ะ อู้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยดิ ใครมานั่งอ้อมๆแม่มๆอยู่เนี่ย
แอบดูได้ไหม
ฮะ
แอบดูได้ไหม แอบดูได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ปะ
ถ้าแอบดูต้องไปอยู่พุ่มไม้โน่นน่ะ จำกรีน
มามาจากไหน
แรงไหม
เออทำไมมันแรงไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหม แรงเนาะ
ขายไหม
ขุดดินแข็งปั้วปั้วเลยเนาะ
ขายไหมขายไหม
ขาย
เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนห้า
อ๋อห้าสิบห้าครับการันตีได้เลยว่าสุดยอด
โอ้ตรงนี้ทำไมขุดไม่เข้านี่
ไม่มีโหลดอ่ะ
เจาะดินแข็งดีนะ ปั้วเลย ดูแอร์ดูแอร์แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบ หนาว
หนาว
แอร์หนาวอ่ะ
หนาวเลยวะ
โห ดูมันตัดเด้อดูมันตัดเด้อ
เอ้ารถหายไปไหนหมดอ่ะ
ก็วิ่งห้าคันไง แค่นี้ก็ตังไม่ทันแล้ว
ฮะ
ตังไม่ทัน
อ๋อตังค์ไม่ได้ ทำไมไม่เอาไอ้สองร้อยมาขุดอ่ะ
สองร้อยไม่ว่างครับ
อ๋อไม่ว่า
ติดงานอยู่
โอ้ถ้าได้สองร้อยมานี่หมดเลย
ไม่เดี๋ยวจะลงไปเจาะได้นี่
ลงไปอีก
ลงไปอีก <laughs>
ไม่เชื่อน้องลงไปอีก
เอาลงไปเจาะอีกนี่
ถ้าถ้าไม่เอาสองร้อยมาเนี่ย ไปทำงานไหนอ่ะ
อยู่บ้านไหนครับ
อ๋อทีมงานในที่นู่นบอก
ฮะ
ทีมงานในที่นู่น
ไม่โน่นทำแต่แมคโคร
อ๋อทำเป็นไม่โคตรอ่ะ
ครับ
โอ้โหเลยครับ นี่งานเหมาอะใส่เยอะจัง
งานเหมาครับ
กี่ไร่อ่ะ
หนึ่งไร่สูงสองเมตร
โอ้ก็สองไร่ว่ะ
สองไร่ วิ่งได้วันที่สองเองโดนแจ้งแล้ว
ฮะ
โดนแจ้งแล้ว เห็นว่าต้องรดน้ำน่ะ
คุณก่อน
ฮะ
คุณก่อน
เออ
ธรรมดาบ้านนี้ก็นี้แหละ
ขับนิดเดียวเองอ่ะ
ว่า
ขับเกียร์สองอ่ะคลานน่ะยังมีปัญหาอีก โอ้
บ้านแถวนี้ต้องรดน้ำครับ ไม่รดน้ำไม่ได้
โอ้ โอ้ รถไม่แรงขุดไม่แตกได้นี่เนาะ
ใช่รถไม่แรง ไม่เกิด สวยมากครับ
เดี๋ยวผมจะไล่ลงไปเจาะข้างล่างแล้วเนี่ย
ต่อเลยไหม
ฮะ
ไล่ไปเลยไหม
เดี๋ยวจะไล่ลงไปเลย <laughs>
เดี๋ยวบอกว่าไล่ไล่ลงไปเลยนะ <laughs> เก่งว่าไล่ลงไปเลย กี่วันนี่เสร็จดิ
ฮะ
กี่วันดิ
โอ้บอกไม่ถูกหรอกครับ
บอก
รถมีเด็กที่ตมมันน่ะนะข้างในน่ะ
อ๋อไอ้ฝั่งโน้นมีแต่โคลนป่ะ
โคลนต้องไล่โคลนลงเนี่ย
อ๋อขุดตรงนี้ลึกๆปุ๊บไล่โคลนลงมานี่
ครับ ใช่
อ๋อ เพราะว่าดินโคลนเยอะดินไม่พอได้นี่
พอไหม
ไม่พอ ถ้าขุดไม่เข้าอ่ะไม่พอหรอก
เนาะ มันขุดได้ไม่ลึกเนาะ
ใช่ เนี่ยดินดินไม่พอแล้วเนี่ย ต้องต้องได้ลึกๆดินถึงจะพอ
เดี๋ยวผมจะไปยืมไอ้ปืนอาก้าไอ้ตาลมาเจาะ
แบบไหนอ่ะ
มันบอกว่ายิงต้นประดูโอมหนึ่งทะลุมันบอก เอาอาก้ามายิงดินดานหน่อยดิ <laughs>
โดนตาม โอ้สุดยอดเลย ใครเหมาตัดต้นไม้อย่าง
ต้นมันกรวด ไปดูที่เทมาอย่าง
ยัง
ดูอ่ะ
โหดไหม
ฮะ
โหดไหม
ไปดูอ่ะไม่โหดเท่าไหร่หรอก
เดี๋ยวต้องไปดูทีแล้วนะ
โอ
เข้ายากกว่า
้
โอ้ยแต่ดินแบบนี้ดันสบายๆ
ไม่เข้าสบายอยู่
ไกลไหมอย่างนี้ไปเนี่ย
ไม่ไกลนี่ตรงนี้เองไง
อ๋อ
ไปถึงสี่แยกร้านร้านถูกดีก็เลี้ยวขวาลงไปก็เจอเลย
ไปตรงไปเลยบอก
อ๋อ งานเข้าแล้วพี่น้อง
โอ้ใส่เยอะเลยนะ
เจาะไม่เข้าครับ เดี๋ยวให้จานชายลงมากินน้ำกินท่าสักหน่อย เอาจังไหนวะนี่ ฮะ ฮะ ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวผมไปขับให้ดู
มาไปดู
เออ เดี๋ยวไล่จานชายลงเลย เออ
มาลงมา
ฮู้ ไฮดรอลิกรั่วตรงไหนวะเดี๋ยวลงไปดูก่อน สายแตกต้นนี้
หยุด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 พี่หยุด อะไรมันแตกเห็นไหม ไม่ไม่ไม่อะไรมันแตก
สายแตก โอ้ ปาดแรงยันสายแตกอ่ะ
อ่าสายแตกแล้ว
เฮ้ย
ไงได้ ได้ ได้
ทำไมนี่มันดันหน่อยอย่างงี้ปะ ฮะ สายแตกสายแตก
หน้าเขาบอก โอ้
ขุดยังไงสายแตกเนี่ย
ให้ไปโจ๊กไป
เนี่ยทำไมไม่ดูเลยเนี่ยสายตรงสายแตกอ่ะ ขับไม่ดูใบธงใบแท็กเลย
พี่มันเลย
ฮะ
พี่มันเลย แต่แต่มันไม่เป็นไร
แน่นี่ทำไมมันออกอย่างงี้นี่มีกรองไหมนี่ กรองอากาศมีไหม เนี่ย
ใส่
เนี่ยทำไมมันออกอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป่านั่นแหละ
นี่
ครับ
มันเป่าออกอย่างเงี้ย
เป่าฝุ่นออก
เหรอ
แล้วเวลาฝุ่นมันนั่นมันก็เป่า
อ๋อ นี่นี่นี่หยดเลยนี่
ไหนไหน
นี่
แตกออก
นี่ดูอ่ะ ตามมาถึงนี่เลย
เจ้าหน้าที่คนโน้นได้ จากโน้นได้ หายไปไหนหรอกเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดูเด้อ เดี๋ยวผมไปกดให้ดู
อ้าวเลยตะเกงทำเองเลย
สายแตกแล้ว จานชาย
โอ้ไอ้นี่แหละ
ฮะ
ไอ้ตัวบนนี่แหละตัวพันนี่แหละ
ไหน
มันหยดแต่ตัวนี้แหละ
เห็นไหม
เนี่ย
มันไปทางไหนน่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดึงดูดิผมไปดูข้างบนดิ มันไปตรงไหน ไหนไหน ฮะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ถอดง่ายอยู่ ลูกเพแห้ง สายตัวนี้ครับแตกนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ป่ะ ใช่
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม ฮะ
ครับนั่นแหละ
ตรงนี้
เนี่ยตัวผมนั่นหมดเนี่ยเนี่ย
ถอดง่ายอยู่ตัวนี้ ไม่มีปัญหา เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่ไม่เปิดไว้ก่อนแล้วก็ไปรัดคนมันออกไหม
ตะตุงมาสายแตกเลยโอ้ อะไรเนี่ย
แดงๆให้เท่าแก่ก็ดู
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ